สวัสดีครับพี่น้องนะคะผู้ติดตามรับชม อ่าช่อง YouTube อาร์ม อภิวัฒน์ Channel นะคะ มื้อนี้เป็นมื้อเปิดวง ฤดูกาลใหม่กับว่าได้งานแรกของปีพี่น้องทีมงานเสียงอิสานเฮาสาวงนกปีกเหล็ก ลงทุนหลายคัก บ่ยังเงินสิกินข้าวได้กินข้าวคั่วล่ะซุมื้อนี้ จ้ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะบรรยากาศการอยู่การกินนะคะของทีมงานเสียงอิสานเฮากับงานแรกของปีเนาะแต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งเต้นผู้อื่นนั่นเบิ่งเต้นเจ้าของก่อน พองหกพองเหม็นเหี่ยวเจ้าไปไปเหี่ยวใส่เดี๋ยวนี้ ตามมาเลยค่ะ บ่ลงทุนซื้อไม้เนาะกูว่า คนเบิ่งทางรวงทางไหนบ่ลงทุนซื้อไม้มา เบิ่งทางยางนะครับเบิ่งทางยางกับหุ่นคนนะคะมัน balance กันซ้ำใดเนาะ นี่ค่ะจะเป็นทางเขาเต้นนะครับ ก่อนจะเบิ่งเต้นผู้อื่นเบิ่งเต้นเจ้าของซะก่อน มันหกซ้ำใด พูดแล้วพูดว่า นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องนี่ก็จะเป็นเต้น จะอยู่กันสามคนเนาะก็จะมี อาร์มอภิวัฒน์นะครับเจ้าของช่องแล้วก็จะมีเอกตาศิวกรแล้วก็จะมีเพื่อนนั่นคือน้องเก่งนะครับมื้อนี้รับเชิญจากเกินร้อยพี่น้องเออมื้อนี้รับเชิญจากเกินร้อยเนาะ ก็จะมีพระเอกผู้นี้มานั่งนำเพิ่นว่าได้ยินข่าวเพิ่นโทรมาบอกแต่เว้นๆพูนเออ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อม่วนบ่ม่วนผู้ใดบ่มาพลาดเด้มื้อนี้เสียงอิสานเนาะบัดนี้เบิ่งเต้นเท่านั้นนี่ก็สิแม่นหมองนางของอีตาเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นของน้องอาร์มฝั่งนี้จะเป็นของน้องอาร์มอภิวัฒน์เนาะนี่ก็เป็นน้องเก่ง นี่เฮายัง เฮายังบ่มีเงินมาซื้อห้าวตากผ้าเลยหอยเต้นก่อนหอยน้ำคาเต้นก่อนจะสิพังมื้อได้ก็บ่รู้อันนี้แล้วแต่มือโชคชะตาว่าสิพังบ่พังก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาหอยเต็มแซวคืออยู่มันนี่สิพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศใต้เวทีว่าเต้นไผเป็นเต้นไผมองไผเป็นมองไผเนาะพี่น้องเนาะแต่เก่าเอตากับพากันนั่งใต้เวทีเด้แต่เก่าผู้ใหญ่โพดมูลเขายากบัดนี้ มาสิพาไปพี่น้องมาตัด พี่น้องบัดนี้เนาะเฮาสิอยู่หลังเวทีแล้วนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นเวทีหันให้พี่น้องเบิ่งแหน่พูนเออบ่ได้จ่อยอยู่ดีเห็นบ่ดำกึกมึกอยู่ เนาะพี่น้องเนาะนี่นี่หันไปฟังทางนี้บัดนี้ นี่ล่ะฟังทางนี้ก็จะเป็นเต้นแดนเซอร์เนาะอันนี้ก็เป็นพวกพี่เต้า
อันนี้ฝนตกหัวแต่เสร็จเนาะ
มัน
น้ำก็เลยขังอยู่ฝา
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกพี่เต้าอยู่พวกพี่เต้าพวกพี่ตี้เนาะเออ งับไปเจ้านอนนี่ก็เป็นหอนักดนตรีย่างหมุนเข้าไปโลดถือว่าพ่อป้าหลายๆดอก อันนี้ก็จะเป็นร่างร่างอย่างนี้ ร่างเป่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่างเป่านะพี่น้องเนาะมาบัดนี้ภาพเบิ่งเต้นขนว้าขนไม่ยนกหลายแต่นาย นี่พี่น้องเนาะจะเป็นเต้นขน เออเพิ่นมาเปิดบ่ต้องเบิ่งของเพิ่นดอก ถ่ายเบิ่งหลังห้านเอา นี่นี่ก็จะเป็นโลดโลด แอล อี ดี นี่นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ เขาบ่ได้ใส่เหล็กนางลาดเด้ มาพี่น้องจะมาเบิ่งใต้ห้านบัด รอบใต้ห้านแต่ละคน นี่พี่น้องครับแพทย์กล่องต่อไปผมค่ะนี่เป็นหางเครื่องเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะพูดกันสิหอยสู้หอยยาเต็มเออคึกมึกอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่กี้กันสิเล่นเขาท่านนี่ล่ะ เออหลายแต่นายหางเครื่องห้าพุ่นน่ะมือแต่มองอยู่หมองเศร้ามือแต่มองแล่นเล่น เฮ็ดวิดีโอเฮ็ด YouTube ค่ะฝากช่องในเด้อค่ะคนเบิ่งหลายแล้วมื้อนี้น่ะ หืม เขาเป๊ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้อง
อันนี้พี่ฮวกเสียงอิสานนะคะ
ไอ้ยังเอกสัว เห็นบอลเนี่ยคะเขาก็เลิศด้วย อย่ามาไล่ค่ะไปอยู่แล้วไปหนีเขาไล่
สวัสดีครับ
นี่ค่ะนี่ก็เป็นช่วงสีสานนะคะพี่น้องคะ เออนี่เดี๋ยวเรามากันสิหอยสุดเซห้าวเนาะเขาบ่ทันมีเงินซื้อห้าวคือบริการหอยเซเต็มแล้วก็เราแต่แม่นสิหักมือกระสร้างมัน
อันนี้ก็จะเป็นปีกรถนะคะ
นี่จะเป็นปีกโลดนะคะ
ปีกรถครับเรียกว่าอะไรวะ
นี่ก็
เป็นพื้น
ไอ้โดน
เป็นพื้นเออเป็นพื้นอะไรเออเป็นพื้น
นะคะจะมาฟังมาเบิ่งท่านี้อีกนะคะพี่น้องคะ
เออวางวาง
ผู้ใดนี่ โอ้นี่จะเป็นแม่เยตี้เนาะเออ แม่เยตี้แดนในตำนานนะคะแม่เยตี้ ตอนนี้จะเป็น อ่าเป็นมองนักดนตรีเขาอยู่ที่ฟังพูดเลยนะตอนนี้จะเป็นสั้นร้อยเฮานะคะ พี่น้องค่ะ เออก็ได้ยิน ตัดได้ด้วยเอมี่เด้อ ราคาจะเป็นตอนนี้นะครับแพทย์ก็เข้าไปค่ะก็จะเป็นด้านหลังเวทีนะคะ
อันนี้พี่เดียเสียงอิสานนะคะ กำลังตากชุดนะคะ
พี่ตากสิขอลาตัวไปอันอาบน้ำแต่งตัวก่อนเนาะสิมาเดี๋ยวสิพามาเบิ่งตอน แต่งหน้าแต่งตัวว่าเป็นจังใดแต่งสุดเปลี่ยน สุดเจ็ดหน้าทำผมเนาะพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวตาไปก็ด้วยบ๊ายบาย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังที่เราคอนเสิร์ตเสร็จนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะเครื่องที่เครื่องปั่นไฟดับนะคะ มันดับก้อนเสียง
เต้ย ตอนนี้เราก็เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะอาบน้ำขึ้นรถ ไปงานต่อนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้านะคะ หน้าก็จะแบบเยอะหน่อยนะคะ ขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้าขึ้นรถก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกเราทำคลิปต่อด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันที่งานพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย